สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ครูนุ๊ก พาเพลินนะครับก็วันนี้เราจะมา ลองช้างกันนะป้าบเขาให้ครับผมจะมาตามล่าหาสเตทฟัดกันดูนะครับว่า จะ ได้ไหมนะครับจะได้ไหมเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจาก สามใบเอ้สี่ใบเกบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวลองลองดูแล้วกันนะครับผม เอ่อเอาสีด้วยกันเนาะ อ่ะ สอง เอ็ม นะครับอย่างละห้าแสนสีเรียงเอ่อสเตทฟัดแล้วก็ไพ่ตองนะครับโอ้ย เกือบนะครับสอง สี่ สามตัวอีกฝั่งหนึ่งผมว่านี่แหละ ไม่กี่ตาเนี่ยผมว่าออกแน่ๆ อืม เพิ่มครับคูณสองไปตาละ เอ็ม ไป นะครับโลบๆไปหน่อยไป ถ้าได้มาฝัดสเตทฝัดนี่คือคูณร้อยเก้าสิบเก้าตีสักสองร้อยโอ้โหสองร้อย เอ็ม เข้าไปเลยแล้วเนี่ย ขอให้มาตานี้นะครับขอให้มาตานี้นะครับผม ไม่มานะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นสักแป๊บนะ โอ้โหไพ่ตองกลางตองครับ เอ่อ ถ้า ห้องอื่นตอง ส่วนใหญ่อีกอีกห้องอะมันจะฝัดนะครับเรามาตามฝัดกัน ห้องใหญ่นี่แหละเนาะห้องใหญ่นี่แหละ ดึ๊บ ไม่มาไม่เป็นไรรอไป หยุดตามเมื่อไหร่มันออกเมื่อนั้นอะเชื่อผมไหม ต้องมาลองดูนะครับอืม ตามบิ๊กดอกก่อน แต่ตอนนี้จะเล่นอ่า นี่ด้วยแล้วกัน สักสี่ห้าหก เอ็ม ไป เล่นฝั่งเงินมาแล้วกันเนาะ ดึ๊บโอ้โหเจ็ดแต้มชนนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นสิบคุมเนาะ มามีคนเทมาตาท้ายๆก็คือให้ ฝั่งผมมันเยอะมันก็เลยซวยไปนะครับ เอาไงดีเนี่ยเริ่มยุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว อ่าตามฝัดสักแปดแสนพอเนาะ ตังค์เริ่มไม่ค่อยมีฮะ ตกใจที่ว่าใช่แล้ว อืมแต่เมื่อกี้เป็น สองเป็นแยกดำหรือว่าหนึ่งดำนี่สวยเรียงสวยเลยนั่นน่ะแยกแยกดำอ่ะ อืม ห้า เอ็ม ไป ดึ๊บ โอ้โห ยังได้ ห้า เอ็ม ตรงนั้นครับ เสีย สาม เอ็ม ตรงนี้ ก็บวกกำไรนิดหน่อยครับ ก็มันยังเกือบๆอยู่นะ เอาเล็กฝัดจริงป่ะ ไปดูแป๊บ เผื่อมีคนหลอก นั่นไงจริงๆด้วย ผมบอกเลยครับ เห็นไหม ห้องกลางมัน เอ่อ ห้องกลางตองใช่ไหม เมื่อสักครู่ที่เปิดให้ดูเห็นไหมครับ มันจะมีห้องใดห้องหนึ่งที่ฝัดนะครับ ที่ไม่ใช่ห้องที่ตองนะ แล้วมันไปออกกลางนะครับผม ให้มันไปออกเล็ก นะครับ เรามาเฝ้าใหญ่ก็ ก็อดนะครับ ก็อด ตายตายตาย โอ้โห นี่ กลางตั้งแต่บ่ายสามเพิ่งฝัดเมื่อกี้ครับ ส่วนใหญ่ตั้งแต่หกโมงกว่า ยังไม่มาเลยเหรอเนี่ย เอาสัก ห้าแสนแล้วกัน ครึ่งหนึ่งร้อยล้านก็ยังดีถ้าได้ ขอให้มันได้ฮะ ดึ๊บ ไม่มาฮะ ไม่มีเขาเลยครับ ช่วงนี้ ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ไหมครับ ได้ฮะ นี่ อะไรเนี่ย มุกอะไรเนี่ย มุกหรือเปลือกหอย สีเรียงฝัดแล้วก็ตองครับ อย่างละห้าแสนนะครับ มาดูกันว่าจะออกไหม พวกเททองมากกว่าครับตอนนี้ ปุ๊บเข้าไป เป็นฝั่งเงินครับ แปดแต้มเท่านั้นนะฮะ โดนสิครับ โดนสิครับ คอยตัง แต่รอบนี้ขอเบิ้ลฮะ เป็น เอ็ม ไป ตามทอง สี่ เอ็ม ซะ ทองฝัดมาโชว์ โอ้โห ทุกคนคิดเหมือนผมครับ ร้อยกว่า เอ็ม นะฝั่งทอง แล้วก็ตึบเข้าให้ครับผม นี่ฮะ ไม่น่ามาตามผมเลย เป็นไงจาก สี่สิบห้าสิบ เอ็ม เหลือ สามสิบ ซวยแล้วไง เนี่ย ห้องช้างมันจะหมดไวมากนะครับ ถ้าไม่ถูกนะครับ แล้วก็ เราก็ถ้าโลภนะครับ อย่างมาเล่นอย่างเงี้ย สีเรียง เซียนฝัดหรือตองใช่ไหม มันจะคูณหกคูณสิบสองคูณยี่สิบเก้า ร้อยเก้า ร้อยยี่สิบเก้า อะไรพวกเนี้ย คือมันทำให้เราโลภเพราะมันได้เยอะใช่ไหมครับ มันก็เลย หมดไวตรงนี้แหละนะฮะ ถามว่ารู้ใช่ไหม รู้ครับแต่เราก็ยัง ยัง ยังไปเล่นอยู่นะครับผม ก็จะทำเป็น อ่า ให้คุณผู้ฟังได้ดูด้วยครับว่า อ่า การเสี่ยงตรงนี้มันก็ ก็ ก็เสี่ยงนะครับ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าเสียมันก็ ก็ไม่คุ้มมันนะฮะ ดูดิฮะ ก็เดี๋ยวจะเหลือสัก ยี่สิบ เอ็ม ก็น่าจะพอนะครับ ก็น่าจะพอนะ เพราะ กำไรจากเก้าเกจาก จากคลิปก่อนมีมาเท่าไหร่นะ สามสิบสี่ ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เล่นเพิ่มมาสัก สี่สิบห้าสิบ เอ็ม นะ ตอนเปิดคลิปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงไปแล้วนะครับผม หมับเข้าให้ โอ้โห ทำไมมึงไม่สเตทฝัดให้กูไปเลยวะเนี่ย ถ้าบักกี้ฝัดให้อย่างสวยเดี๋ยว อื้อหือ แต่ไพ่สวยนะ สี่หกเจ็ด สีเดียวกันน่ะ แล้วถ้ามันเรียง อื้อหือ จะเป็นสี่ห้าหกหรือห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดนี่จะสวยมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ ตามอีกที เผื่ออะไรมันเบิ้ลๆมานะครับผม ขอตามอีกทีฮะ ดึบเข้าให้ฮะ โอ้ สีฮะ ได้ฮะ หกห้าสามเสียบ กำไรมัน หนึ่ง เอ็ม นะฮะ อีกสักทีเป็นไง ใหญ่ฝัดเหรอ ไม่ได้ฝัดนะครับ ใหญ่ เป็นเล็กกับกลางฝัดไปเนาะ ดึบ อุ๊ย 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 โดนกิน เอาไงดีท่านผู้ชม ตานี้ขอผ่าน จะไปเล่นเงินทองอย่างเดียวแล้วกัน เอ่อ ผมว่าเงิน เอ้ย ผมว่าทอง อื้อหือ อ่ะ ใจจะเล่นอยู่แล้วอะ ผ่านสเตทฟัดไป ปึ๊บ โอ้โห สุดยอดครับ หก เอ็ม มาเห็นไหม ถ้าเราไม่เล่นพวกอะไรพวกเนี้ย เราก็จะไม่ค่อยเสียหรอกครับ แต่เราก็ยังยังโลภอะเนาะ เล็กลง อะไรคือเล็กลงครับ สี่แสนไป <coughs> ดึ๊บ โอ้โห ไพ่เรียงฮะ ถ้าเป็นสีเดียวกันนี่จะสวยมากเลยครับ เป็นสเตทฝัดให้ผม เอ่อ สัก สี่เข้าไป อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ห้ากับ ห้ากับหนึ่งครับ ทอง ห้า เอ็ม แล้วก็ฝัด หนึ่ง เอ็ม เนาะ <coughs> ขอนะครับผม ทองอันดับแรก อื้อหือ เก้าแต้ม สุดยอด บวกมา สามล้านห้า อืม เอาไงดีตอนนี้ ลงฝัดสักห้าแสนแล้วกัน คนส่วนมากในห้องนี้คิดว่าเป็นทางด้านของทองนะครับ แต่ผมก็ยังคิดว่าทองอยู่นะตอนนี้ โอ้โห เป็นเงินแล้วนะครับผม ดีที่เราไม่เล่นนะฮะ สังเกตได้นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมเนี้ยมักจะใช้รูปผู้หญิงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ลงเยอะมากเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไอ้นี่ได้เป็นเอ่อรูปจริงของเขานะครับแต่คนอื่นๆนี่ก็น่ารูปจริงนะสามคนที่ดูแรกไปเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่รูปจริงหรอกนะครับไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่คือก็ เอ่อเป็นสิ่งของเขาแหละครับแต่ว่าอยากให้สังเกตนะครับแต่มันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีตรงที่ว่าเวลาเล่นก็มันเจริญหูเจริญตาอยู่พอสมควรครับอย่างเงี้ยนะครับผมนะ สำหรับคนนี้ก็น่าจะไม่ใช่รูปจริงของเขาเช่นกันนะผมเดานะผมเดา ผมตาม ผมตามเอ่อเสียงส่วนมากของห้องนี้แล้วกันเนาะ โอ้โห อื้อหือ ผมคิดว่า straight flush ที่ผมโอ้โหอะ ตกใจ ผมคิดว่ามัน straight flush ครับท่านผู้ชมโอ้แล้วเมื่อกี้เนี้ยลงไป เอ็ม ด้วยถ้าได้มานี่คือแบบ โคตรสวยอะ ตกใจหมดเลย <coughs> อ่ะลงไป เอ็ม แล้วกันทาง เสียงส่วนมากโอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว straight flush กูมาแล้วสุดยอดโอ้ เสียดายครับเสียดายที่เราลดชิปครับเสียดายที่ลดชิป จาก หนึ่ง เอ็ม เหลือ เจ็ดแสน โอ้โหเสียดายมากเลยท่านผู้ชม โอ้โหแต่ว่าก็สำเร็จนะครับในการเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อนเบิ้ลเอาสักห้าแสนก่อน เอ้ยเจ็ดแสนเลยกดผิด เอ่อการลงทุนนะครับสำเร็จกับการลงทุนไปในที่สุดนะครับผมก็ สุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหเป็นไงเหมือนเซนส์ผมแบบผมมีความรู้สึกว่า ผมจะได้ฝัดอ่ะผมก็เลยมา มาเปิดเอ่อมามามาทำคลิปกับการเล่นช้างนะครับการเล่นช้าง แล้วมันก็มาจริงๆครับท่านผู้ชมก็ straight flush นะครับแล้วมันก็มาจริงๆครับเป็นไง จากตอนแรกประมาณ สี่ห้าสิบ เอ็ม นะเอ่อจนหล่นมันเหลืออยู่เท่าไหร่ยี่สิบกว่า เอ็ม อ่ะยี่สิบกว่าๆนะตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะท่านผู้ชม ตีว่า ตีว่าเปิดคลิปมาสักห้าสิบอ่ะบวกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่อ่ะโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับผมนะโอ้โหแบบ สุดยอดอ่ะไม่จะพูดอะไรเลยอ่ะเป็นไงนะ เป็นไงคุณบอมถ้าคุณบอมได้ดูอยู่นะผมขอท้าคุณมา ตามล่าฝัดอย่างผมบ้างนะครับตามล่าฝัดผมว่า คุณจะทำอย่างผมได้หรือเปล่าแหม เป็นไงได้ทีก็ต้องคุยกันหน่อยก็ต้องข่มก็ต้องข่มเนาะ เมื่อกี้ก็ลืมดูด้วยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปย้อนย้อนดูกันแล้วกันว่า คนแทงฝัดเท่าไหร่นะคนแทงฝัดเท่าไหร่ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับผม <coughs> เผื่อมันเบิ้ลครับเพราะมันไม่ได้ออกนานแล้วตามไปทีสัก เล็กๆน้อยๆ ดึบ เป็นไง แต้มเดียวยังกินน่ะท่านผู้ชม ขอสักร้อยแปดสิบอีกสักหน่อยสี่เอ็ม อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เดี๋ยวจะปิดคลิปหุบปิดแบบ ดวงดีอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหสเตทฟัดไม่อยากคิดว่ามันจะออกในการทำคลิปอ่ะเออเนาะ แต่ผมไม่ได้เล่นนานนะด้วยนะครับผม กลับมาก็ มาลองเล่นเลยก็ได้เฉยนะครับ เมื่อก่อนเคยเล่นก็หมดไปกับกับช้างเนี่ยหมดไปกับช้างเยอะมากนะครับมาตามสเตทฟัดนี่แหละซื้อ ชิปมาเล่นนะครับเอามาตามนี่แหละนะครับผม <coughs> แต่มันจะออกก็นานครับแต่ว่ามันก็จะมีเวลาออกอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองลองเข้ามาแล้วก็เนี่ยลองดูตรง ช่องคอมเมนต์เนี่ยหรือว่าถามเข้าไปได้นะครับว่า ขอเวลาหน่อยครับสเตทฟัดออกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ จะมีคนที่เฝ้าอยู่นะครับก็จะมีคนบอกเวลานะครับแล้วก็ลองสังเกตเวลาลองจดเวลาไว้ก็ได้ครับ สเตทฟัดมักจะออกเวลาเดิมๆนะครับมักจะออกเวลาเดิมๆนะครับก็อย่าง อย่างเช่นเวลาเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยช่วงเท่าไหร่ก็ลองพรุ่งนี้ลองไปดูเนี่ยอาจจะบวกลบสัก สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงโดยประมาณนะครับอาจจะไม่เกินเนี่ยนะครับลองถ้าคือเกินนี้ไปคือก็คืออาจจะเป็นการลาก ลากก็คือจะลากยาวแบบเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมถ้าตามเวลาที่เขาบอกมันเป็นเรื่องจริงนะครับห้องใหญ่ก็คือ สิบแปดจุดสี่หก นะครับก็ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่ง นะครับผมก็ ก็ นานนานอยู่พอสมควรแหละกว่าจะออกนะครับแล้วคนแทงฝัดทุกตาไม่มีใครที่ไม่แทงเขาทุกคนโลภกันทางนั้นนะครับผมเชื่อได้เลยเนาะ <coughs> เอาได้สีเฉยโอ้โหเป็นไง มีความรู้สึกมันจะมาก็เลยแทงเข้าไปโอเคครับผมตามเป้าครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม ก็ ประมาณนี้นะครับก็ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับก็ถ้า ถ้ามีทุนเหรอ ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำเช่นกันนะครับก็แนะนำให้แบบเป็นเป็นเงินเป็นทองเงี้ยก็ยังยังพอโอเคหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเสี่ยงน้อยหน่อยก็จะเป็นไปนู่นแหละสามใบเกที่เคยทำคลิปไปนะครับก็ มันก็เป็นดวงเราด้วยแหละก็คือไพ่ดีก็คือเกก็คือรอไพ่มารอไพ่เซียนเข้าหรือว่า ไพ่ดีไพ่แต้มเป็นเป็นเก้าสิบสีเดียวกันหรือว่าเจ็ดแปด แปดเก้าอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะครับที่สีเดียวกันนะครับก็ ไปแบบนั้นดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความท้าทายนะครับอยากเสี่ยงนะครับกับการที่ ได้ผลตอบแทนที่เยอะกว่านะครับก็คืออย่างสเตทฟัดเนี้ยคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่า แต่ว่าการลงทุนมันก็ยังมีความเสี่ยงเพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกมาบ่อยๆด้วยนะครับผมก็ ลองมาที่ห้องช้างดูนะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะไม่แนะนำเลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝัดออกจนได้ครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณจริงๆนะที่เรา ให้ฝัดเรามาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ได้ดู ลากันไปก่อนครับกับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับท่านการทำคลิปในครั้งต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ